สวัสดีครับผม คลิปนี้ก็ได้แหนมพี่น้อง แหนมเนื้อของเฮ็ดเองพี่น้องนะ บักเยอะเลยพี่น้อง เฮ็ดเมื่อวานนี่พี่น้องบักเยอะเลยแดงๆเลย ซื้อเนื้อมา พี่น้องเดี๋ยวกลับเฮากับกระเทียมพี่น้องพริก พริกสดพี่น้อง มะเขือ สองหน่วยพี่น้องเก็บเอาอยู่หั่นเอาหั่นเหลือสองหน่วยพี่น้อง แล้วแกงมะอื้อเฮาพี่น้อง แกงมะอื้อ แบบ แบบคนเลยพี่น้อง พี่น้อง แบบ บ่แบบว่า บ่ค่อยมีน้ำนะพี่น้อง ค่อยๆพี่น้อง อื้อมันดีพี่น้อง อื้อธรรมชาติเฮาเลยพี่น้อง สีมันแหนมให้น้องมันก่อน อืม บ่ส้มมันได้พี่น้อง พอ เฮ็ดเมื่อวานนี่ พอดี พอดีพี่น้อง อืม พอถ่ายอยู่ ง่ายๆพี่น้องมัน ง่ายๆ กินข้าวนำกันได้พี่น้องเด้อ เนี่ยพอละ อือหือ จัดลูกโดดเข้าไป ก็ยังฝนจะตกเลยพี่น้องเมื่อเช้าเนาะ ไปเลยวะ แดดบ้าน แดดมาเลยบ้าน แดดมาเลย เนี่ยมอ อื้อหือ อื้อหือ เสียงเครื่องกันต่อไปเขา อื้อหือ อืมเรื่องตอนไปกรุงเทพเพื่อเล็กจ้ะ ต้องพังแล้วน้อง ไปกรุงเทพเพื่อเล็กอะ ไปตอนอายุเท่าไหร่ก็จำมาได้เลยพี่น้อง ไป ไปกับไปยังน้อง ไปขายของน้อง ไปขายของซอย น้าเนาะ คือขายของดีเลยพี่น้องที่สมัยนี้อยู่สำเพ็งพี่น้อง ขายดีพี่น้อง ขายสวงตีหนึ่งนะพี่น้อง ตลาดเสาสำเพ็งน้อง ขายแว่นตา แว่นตาขายส่งสิบบ้านนะพี่น้อง นับแว่นตาพี่น้องไปนับแว่นตาให้เขาพี่น้อง ลูกค้าเขามาซื้อได้ นับสกล้องนับสกล้องให้เขาพี่น้อง ยามเมื่อคืน บางคนก็เอาพัน พันตัว บางคนก็เอา สองสามร้อยนี่นะพี่น้อง เวลาลูกค้ามาหุ้มนะพี่น้อง นำบ่ทันพี่น้อง คนนั้นก็เลือกคนนั้นก็นับ นับ มันก็ได้นับเมื่อมีพี่น้องหลง <laughs> น้องมันตายเออ มันจะมันตาขายดีนะใช่ไหมสมัยนี้พี่น้อง มีมันตาผมเยอะ มันตาอย่างน้อยพี่น้อง บายจากนั้นก็ บายจากนั้นออกจากมันตาก็ไปหาเห็นงานพี่น้องมัน มาหางานอยู่ ไปงานอยู่เฟอร์นิเจอร์น้องอยู่พัทยา ไปน้ำมูเลยน้อง ตามภาษาวัยรุ่นนะน้อง เดินงานเฟอร์นิเจอร์ บ่เป็นน้องพี่น้องบ่เก่งน้องพี่น้อง เพราะว่าเขาอยู่บ่ดนเลยพี่น้อง เขาจักแต่ เขาจักแต่พื้นฐานคนพี่น้อง พื้นฐานการจับไม้ การยิงปืนการจับเลื่อยนี่พี่น้อง แต่ว่าเรื่องเฮ็ดตู้เฮ็ดหยังก็บ่ ก็เฮ็ดบ่ได้พี่น้อง เฮ็ดบ่เก่ง ถ้าว่าเรื่องซอยไม้นะ ซอยไม้ประกอบไม้ ได้อยู่แล้ว ครับออกมาเปลี่ยนงานมาอีกพี่น้องมาเนาะ เอาหาประสบการณ์เลยนะพี่น้องเนาะ มาไหมเนาะ มาเป็นสาง ออกมาซ่อมพี่น้องซ่อมรถบ้าน มาแต่กรุงเทพ มาแต่พัทยาไม่มา มาซ่อมรถบ้านนะพี่น้อง ซ่อมรถน้ำไอ้ พี่น้องกันเนี่ยแหละพี่น้องเราเป็นไอ้ มาซ่อมได้รถ ได้สตาร์ท ได้สตาร์ทได้ชาร์จรถนะพี่น้อง ได้นาโมนะ พัดลมแน่พี่น้อง พวกได้แบบแบบเกี่ยวกับพันได้นะพี่น้อง อันนี้เรา ได้แค่พื้นฐานกันพี่น้อง หมดจบเลย หมดจบเลย ได้แค่พื้นฐานพี่น้อง ได้แต่ แก้ไขแก้ไขปัญหานะพี่น้อง สาเหตุมันจังซี่นะพี่น้อง สาเหตุมันเป็นยัง ก็พอรู้ลงนิดนึงพี่น้อง ก็บ่เก่งพี่น้อง ก็ย่าพี่น้องไม่เอื้อพี่น้อง แล้วกลับไปขายของอีกพี่น้องมา กลับไปขายของยุ่งเทปอีก บ้านนี้ครับไปขายของอีกไปอยู่กับหมู่บ้านพี่น้อง อยู่เสาวรีพี่น้อง ขายอยู่เสาวรี ขายอยู่เสาวรีก็ น้ำมูเขาน่ะพี่น้อง อยู่บ้านวงเวียนนะพี่น้อง ขายอยู่เสาวรีแน่ ตาม ออฟฟิศแน่จังซี่นะพี่น้อง รัดเถียงเขานะ ธนาคารเขาอันนี้นะน้องอโศกมื้อนี้ไปดูอยู่ ไปดูแถวอโศกนี่นะพี่น้องแล้วมา ตั้งจุดที่รามาบ้านนี่พี่น้องบ่ได้ไปเซอร์เลยพี่น้อง ตั้งจุดที่รามา โรงโรงพยาบาลรามานะหน้าหน้าสถาบันมะเร็งนะ ขายอยู่ข้างบันไดเขาเลยพี่น้อง เสียเศรษฐกิจพี่น้องแล้วนะ จึงอยู่ใดพี่น้อง ขายตันเล็บพี่น้องขายขายดีเลยพี่น้องอยู่หน้าโรงพยาบาล หน้าโรงพยาบาลมะเร็งนะพี่น้อง ไปเถอะ ไปแต่เช้า ไปสองย่าพี่น้องเก็บของเข้าห้องนอนพี่น้อง ไปแต่เช้าเก็บของเข้าห้องนอน จะใช้เวลาขายของเนาะบางเทื่อก็ไปสายนะพี่น้อง สามโมง สามโมง ขึ้นสามล้อไป ขึ้นสามล้อไปตั้งของตั้งอย่างแล้วก็สี่โมงพี่น้องมีเวลาขายสิบโมงสิบเอ็ดโมงเที่ยง บ่ายสองเขาก็ย่าแล้วพี่น้อง เก็บของ เก็บของเก็บหยังกันนะ ดูแน่ก็นั่งเล่นไปจนค่ำพี่น้อง บางเทื่ออันดูแน่เขาก็นั่งเล่นไปจนฮอดห้าโมงเขายังเข้าห้องนะพี่น้อง ยังบ่ฮ้อนนะพี่น้องอยู่ เติน ทางรถมันก็เย็นนะพี่น้องเนาะเข้าห้องไปมันก็ฮ้อน ก็เลยอยู่ไปนั่งเล่นไปก็บ่ได้ขายดอกพี่น้องนั่งเบิ่งคนขึ้นรถตู้พี่น้อง เขาจะต่อแถวอยู่ลามานะเป็นแถวเลยมันก็นั่งเขาก็นั่งโต๊ะเบิ่ง เขาขึ้นรถตู้พี่น้อง ต่อเป็นเป็นแถวกลับบ้านยามมื้อแลงนะพี่น้องสี่ห้าโมงพี่น้องคนที่ขึ้นรถตู้เมื่อ ขายดีเลยพี่น้อง ขายดีวันเสาร์อาทิตย์เขาก็ไปสวนมาเนี่ย สวนจตุจักรหน้า บี ที เอส เลย บี ที เอส หน้า บี ที เอส ก็ขาย ยุ่นทางเลยขายที่ไหมยุ่นทางกลางทางเลยพี่น้อง เขาขายแล้วย้ายเข้าไปตลาดป่าบ้านพี่น้องตลาดป่า ตลาดพวกขายสัตว์ขายหยังเนาะคักกันพี่น้องเลย เงียบ <laughs> ตลาดป่าน่ะโดนๆมีคนยางมาได้หนึ่ง อยู่ในเจอยู่ในลืบอยู่หลังเจเจมอพี่น้อง อยู่หลังเจเจมอ มันก็ขายนกขายหนูขายไก่ขาย หมาน้อยเขาเนาะโอ้ เอ้า คักอีกแบบหนึ่งกันพี่น้องขายของก็ได้ นั่งนั่งนอนนอนอยู่แล้วพี่น้องเลยนั่งขายของเนาะ ทาลูกค้าเนาะพี่น้องเนาะที่เห็นอย่างนั่งนั่งนั่ง นั่งอยู่บนมืออยู่หั่นแหละจนฮอดเวลาเขายังกลับนะพี่น้อง โอ้ย หลังจากที่เขาบอกให้ขายบ้านเนี่ย เขาบอกมีที่อยู่เนินเนาะพี่น้องเนาะเขาก็มาอยู่บ้านมานะอยู่บ้านเลยบ้านเนี่ย เอาครับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละครับ จังหวะต่อคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ขอบคุณ